สวัสดีครับผมชาญยุทธ Channel ครับผมวันนี้มายามตุ่มครับผม ยามตุ่มคือเก่าแหละครับ น้ำก็ขึ้นหลายอยู่ครับมื้อนี้ ว่าสิได้ ง่ายตุ่มใหม่คือเก่าครับ น้ำขึ้นหลายครับ ครับผม มาลุ้นเบิ่งนำกันครับผมสิหมานบ่ครับ แต่มื้อนี้บ่มั่นใจปานใดครับว่าสิหมานบ่ มันได้ง่ายตุ่มดูโพดครับ นะครับผมลุ้นเบิ่งนำกันครับผม ครับ หลังหนึ่งกันนี่นะครับใกล้ๆนะครับ ครับผม ใส่ไว้ อ่ะครับผมลุ้นเบิ่งนำกันครับหมานบ่ครับ มาลุ้นนำกันครับ อืม ประมาณครับผม เก็บครับ ถ้าประมาณก็เก็บเลยครับ น้ำขึ้นครับ ป่าไม่ค่อยเขาครับผม เดี๋ยวบ่มั่นใจเลยครับ นี่ครับผมหลังที่สอง แต่น้ำขึ้นหลายครับ ตัดใหม่กัน ถือก็ง่ายเลยครับ ลุ้นกันครับผมหมานบ่ครับ บ่หมานครับผม ง่ายครับ ลุ้นกันครับผมหมานบ่ครับหลังนี้ ปลาสองตัวครับ บ่ปานใดครับผม ง่ายครับ ครับผมหมดแล้วครับ หลังที่สามครับ ที่สามใส่ไว้นี่แหละครับผม ลุ้นน้ำกันครับผมหมานมาครับ เงียบเลยครับ ง่ายจุ่มไว้กันครับน้ำขึ้นปานใดครับ อ่ะครับผมลุ้นน้ำกันครับ ในปลาเนี่ยครับ ปกติจะมันนะครับผมหลัง นี่สิเป็นไงครับ อ่ะลุ้นน้ำกันครับผม เงียบบ่ครับ เงียบครับผม เดี๋ยวจะเก็บไว้ครับผมเก็บขึ้นไปก่อน เดี๋ยวน้ำลงค่อย ว่ากันไหมครับผม น้ำขึ้นหลายครับผม ปลาค่อยเข่าแล้วครับ เดี๋ยวรอน้ำลงครับ ว่ากันไหมครับ ผมพูดน้ำกันครับ สิมันครับ ผมลุ้นน้ำกันครับมันครับ โอ้โหครับผม มันอยู่ครับหลังนี้ หันมันครับผม แล้วพอได้ครับ จะเก็บครับผมเก็บ ครับ ครับผม สรุปยอดมื้อนี้ครับผม ป่าบ่บ่ค่อยได้ครับผม ได้ป่าอยู่ปิ้งหนึ่งครับผม พอได้ปิ้งครับ ว่าสิง่ายครับผมว่าสิเก็บ เดี๋ยวไปซ่อมกันครับ เดี๋ยวน้ำลงค่อยใส่ไม้ครับผม เพราะว่าช่วงน้ำขึ้นน้ำมันขึ้นเร็วบ่บ่ค่อยเข้าครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปซ่อมกันครับ เดี๋ยวน้ำลงค่อยว่ากันครับผม เพราะน้ำมันขึ้นเร็วมันป่ามันบ่ค่อยเข้าครับ ผมจะไป ซ่อมแซมไว้ครับ น้ำลงกะ ลุยกันไหมครับผม ผมถือว่าได้ปิ้งหนึงครับผม ได้เหียบหนึงครับมือหมานมือบอครับผม หากินกับประมาณนี้แหละครับ หาอยู่หากิน มือหมานกับหมานมือบ่หมานกับบ่หมานครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ